บทที่ 35 พลิกแพลงสถานการณ์ พญายมหน้าขาวเงียบไหยังคงกระชับกุมกระบี่ หันหลังให้กับงักงังเล้ง กวาดตามมายังหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่า ใต้ซือศีรษะอยู่บนบ่าผู้คน หากปลิดชีวิตลงมา ไหนเลยมีชีวิตอยู่ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่า น้องแซ่เงี่ยมตอนนี้พวกเราตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมไม่ใช่เวลาล้อเล่นกันกระแสเสียงพญายมหน้าขาวแปลเปลี่ยนเป็นเกลี้ยกล่อมกล่าวว่าใต้ซือเราจะไม่ทำร้ายงักงังเล้งเด็ดขาด ทารกเตี้ยแคระโทสะประดังกล่าวว่านี่หรือคือเจตนาของท่าน ไม่ผิด หลวงจีนไว้ผมเม้งทง กล่าวอย่างเยือกเย็นแต่ผู้แซ่งักเมื่อตกอยู่ในเงื้อมมือพวกเราไม่ว่าท่านจะลงมือหรือไม่มันยังคงต้องตายเช่นกันพญายมหน้าขาวกล่าวว่า ก่อนที่เราจะตกตายมันยังไม่นับว่าตกอยู่ในเงื้อมมือของพวกท่านหลวงจีนไว้ผมเม้งทงตาทองประกายอำมหิตกล่าวเสียงเย็นชาท่านสามารถมีชีวิตสืบไปได้อีกนานเท่าใดทารกเตี้ยแคระสอดคำเสียงเย็นชาใต้ซือมอบให้เราจัดการเถอะพวกเราต้องลงมือแข่งกับเวลาทารกเตี้ยแคระรับคำว่าเราทราบดีกีบเท้าทะยานปราดขึ้นบนโต๊ะบูชาชี้มือมายังพญายมหน้าขาวกล่าวว่า ท่านจะข้ามมาหรือจะให้เราเข้าไป พญายมหน้าขาวกล่าวว่าท่านเข้ามาเถอะ ทารกเตี้ยแคระกล่าวอย่างเหยียดหยาม ผู้แซ่เงียมท่านมั่นใจว่าเป็นคู่มือของเราหรือ งักงังเล้งที่นิ่งเงียบงันตลอดเวลาพลันกล่าวว่ามันไม่มีความมั่นใจแต่ข้าพเจ้ามีขาดคำแผ่พุ่งพลังเล็กน้อยผ้าพันแผลตามร่างกายพันหลุดลุ่ยกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยใบหน้าที่ซีดขาวกลับกลายเป็นแดงละเลือเหตุแปรเปลี่ยนครานี้อุบัติขึ้นอย่างกระทันหัน สะกดผู้คนในโบสถ์จนตะลึงลานงักงังเล้งเปลี่ยนจากช่วงท่าครึ่งนอนครึ่งนั่งเป็นนั่งตัวตรงอย่างแช่มช้ากวาดตาเย็นเยียบสำรวจมองทุกผู้คนตลบหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าสร้างความแตกตื่นแก่ทุกท่านแล้วพญายมหน้าขาวคึกคักขึ้นอักโข เพ่งตามองงักงังเล้งกล่าวอย่างพลุ้งพล่านลิงโลดน้องแซ่งักท่านไม่ได้รับบาดเจ็บหรืองักงังเล้งยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าข้าพเจ้ารับบาดเจ็บจริงแต่ทุเลาเป็นปกติตั้งแต่ก่อนออกเดินทางไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าไหนเลยรุดมากวาดตามมายังสองหัวหน้าหน่วยซึ่งยืนเสื่องซึมเอ่ยสืบต่อหากแม้นข้าพเจ้ารับบาดเจ็บอยู่ มาดแม้นคิดรุดมาพวกมันก็ไม่ปล่อยให้ข้าพเจ้ามาอย่างวางใจงักงังเล้งไม่ได้ระบุว่าพวกมันเป็นใครวาจานี้คลุมเครือยิ่งชวนให้ผู้คนระแวงว่า เป็นสองหัวหน้าหน่วยสำนักทะเลเหนือ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงสถานจากผวังตะลึงลานความคิดที่หวัดขึ้นในห้วงสมองประการแรกคือ มันถูกคนหลอกลวงแล้วสายตาจะเยียบอำมหิตของมันจ้องจับอยู่ที่ใบหน้าเฮงสีเกียกและซือคุยหูกล่าวว่าเฮงเฮียซือเฮียสองท่านวางหมากได้ยอดเยี่ยมนักเพียงแต่พวกท่านคำนวณผิดไปประการหนึ่งงักกังเล้งพอฟื้นฟูพลังฝีมืออย่างกระทันหันเฮงสีเกียกและซือคุยโหก็ทราบว่าเรื่องราวไม่สามารถอธิบายเข้าใจได้พอฟังล้วนหน้าแปลเปลี่ยนไปเกรงกำลังขึ้นตระเตรียมพร้อมเฮงสีเกียกกล่าวอย่างเขม็งตึงเครียดใต้สื่ออนุญาตให้เราสองมีโอกาสอธิบายหรือไม่หลวงจีนไว้ผมเม้งทงมีอคติอยู่ก่อนจึงแค่นหัวเราะกล่าวว่าในความเห็นของเรามิต้องอธิบายอีกเกี่ยวกับเรื่องที่งักกังเล้งฟื้นฟูพลังฝีมืออย่างกระทันหันสองท่านคงอธิบายว่ามิทราบเรื่องใช่หรือไม่ซือคุยโหกล่าวอย่างร้อนรุ่มพวกเรามิทราบเรื่องจริงๆเฮงสีเกียกก็กล่าวว่าใต้ซือนี่เป็นแผนชั่วร้ายประการหนึ่งเราสองหลวงจีนไว้ผมเม้งทงแค่นหัวล่อกล่าวว่าเราทราบว่านี่เป็นแผนชั่วร้ายประการหนึ่งสองท่านแม้ไม่บอกเราก็ดูออกเรายอมรับแล้วว่านี่เป็นหมากยอดเยี่ยมนักเพียงแต่พวกท่านคำนวณผิดไปประการหนึ่งงักงังเล้งพลันสอดคำขึ้น มิทราบพวกท่านคำนวณอันใดผิดไปพวกมันอยู่ใกล้กับเราเกินไปงักงังเล้งวางแผนไว้ในใจดังนั้นยืดกายขึ้นกล่าวว่าใต้สื่อคงเชื่อมั่นต่อวิชาฝีมือของตัวเองอย่างเปี่ยมล้นกระมังหลวงจีนไว้ผมเม้งถงมีตอบคำย้อนถามว่างักเสี่ยวเหียบท่านไม่ใช่เชื่อมั่นในตัวเองเช่นกันหรอกหรืองักกังเล้งกล่าวว่ามิทราบผู้ใดมีความเชื่อมั่นมากกว่ากันหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่ายากบอกได้นั่นต้องรอให้สภาพความจริงพิสูจน์ยืนยันงักกังเล้งกล่าวอย่างเฉยชาขอเพียงมันสองต้านรับการจู่โจมในระยะประชิดใกล้ของท่านได้คราหนึ่งข้าพเจ้ารับรองว่าท่านไม่มีโอกาสลงมือเป็นครั้งที่สองอีกหลวงจีนไว้ผมเค้นเสียงว่าปัญหาอยู่ที่มันสองต้านทานรับการจู่โจมจากเราได้คราวเดียวหรือไม่เฮงสีเกียกสื่อคุยโหทราบดีว่างักงังเล้งไม่ยื่นมือช่วยเหลือพวกมันเด็ดขาดจุดประสงค์ที่กล่าวเช่นนี้เพียงเพื่อกระตุ้นหลวงจีนไว้ผมเม้งทง จู่โจมลงมือปลิดชีวิตพวกมันเฮงสีเกียกกล่าวอย่างเย็นชาใต้ซือท่านสงบเยือกเย็นไว้ผู้แซ่งักกำลังวางแผนยืมดาบฆ่าคนท่านอย่าได้หลงกลมันหลวงจีนไว้ผมเม้งทงตาทอประกายเกลี้ยวกล่อดอำมหิตกล่าวว่าสองท่านยังคิดกล่าวกระไรอีกจบคำสืบเท้าไปก้าวใหญ่เฮงซี่เกียกซือกุยโหถอยกายคนละสองก้าวพวกมันปักหลักยืนหยัดมั่นว่าท่วงท่าตระเตรียมพร้อมซือคุยโหร่ำร้องว่าเม่งทงใต้ซืออย่าได้คุกคามคนไปหลวงจีนไว้ผมเม่งทงตวัดเท้าขวาเตะโต๊ะเบื้องหน้าปลิวกระเด็นไปวาเศษถ้วยชามแตกกระจายดังเกลียวกราวแค้นเสียงว่าสองท่านอย่าได้กล่าววาจาไร้สาระอีกส่วนลึกของหัวใจเฮงซี่เกียกบังเกิดความระย่นย่อต่อฝ่ายตรงข้ามยังคงกล่าวว่าใต้ซือท่านคิดหลงกลผู้อื่นทั้งที่สติแจ่มใสหรอกหรือทารกเตี้ยแคะพ่อหุยก็รู้สึกว่าเหตุการณ์ผิดท่าไป พลอยเอ่ยปากทัดทานว่าใต้ซือใหญ่ไม่ให้พวกมันว่ากล่าวชัดแจ้งกว่านี้หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกระทั่งศีรษะก็ไม่เหลียวแลกล่าวว่าเฮงสีเกียกพวกท่านยังคงทุ่มเทวิชาฝีมือออกมาอื่นๆให้ยกเว้นเถอะเฮงสีเกียกกล่าวอย่างร้อนรุ่มท่านยืนกรานปฏิบัติตามความเห็นส่วนตัวจริงๆ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงค่อยๆรั้งสองมือขึ้นเสมออกกล่าวว่า สองท่านตระเตรียมตัวปลายตามมายังงักงังเล้งเอ่ยสืบต่องักเสียวเหียบตระเตรียมพลักพร้อมแล้วกระมังงักงังเล้งกล่าวเสียงเย็นชาไม่ผิดเฮงสีเกียกเห็นแน่ชัดว่าไม่อาจแก้ไขกลับกลายสถานการณ์อีกดังนั้นลอบใช้ศอกซ้ายกระทบร่างสื่อคุยโหกล่าวเบาๆแม้งทงใต้สื่อเราน้อมเตือนท่านอย่าได้กระทำเรื่องโง่เขลาเบาปัญญาปล่อยให้ศัตรูปลาบปลื้มลิงโลดหลวงจีนไว้ผมเม้งทงไม่แยแสรับฟังสืบเท้าสะอึกกายสะบัดฟาดฝ่ามือออกโดยพร้อมเพรียงด้วยเรือนร่างอ้วนจุของหลวงจีนไว้ผมเม้งทงชวนให้ผู้คนเข้าใจว่าอากับกริยาของมันต้องเชื่องช้าเนิบนาบมิคาดท่าร่างที่มันใช้ออกอย่างกระทันหันกลับสร้างความแตกตื่นตระหนกแก่ผู้พบเห็นเนื่องเพราะวิชาท่าร่างท่าฝ่ามือและกระแสพลังของมันล้วนรวดเร็วว่องไวผิดแผกจากเรือนร่างและอายุขัยของมันอย่างสิ้นเชิงสภาพการอยู่นอกเหนือเหตุผลทำให้ผู้คนไม่อาจระแวดระวังเฮงสีเกียกซือคุยโหแม้ตระเตรียมพลักพร้อมแต่แรกพอเห็นเช่นนั้นยิ่งใจสะท้านหวั่นไหวแยกย้ายมาทางซ้ายขวากดฟาดฝ่ามือกระแทกใส่หลวงจีนไว้ผมเม้งทงที่กึ่งกลางมันสองดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยสำนักทะเลเหนือย่อมไม่ใช่ชนชั้นธรรมดายามนี้ผนึกกำลังกลุ่มจู่โจมอย่างสุดเรี่ยวแรงพลังภายในจึงทะลักทลายลงดุจขุนเขาถล่มลงถมทับหลวงจีนไว้ผมเม้งทงแค่นหัวร่ออย่างเย็นชายึดเท้าซ้ายเป็นแกนกลางหมุนคว้างตลบหนึ่ง สองมือที่สะบัดฟาดออกในตอนแรก ผันแยกย้ายจู่โจมใส่เฮงสิเกียกและซือคุยโหความรวดเร็วของปฏิกิริยาสุดที่จะบ่งบอกบรรยายได้เสียงระเบิดคือกล้องเงาคนสัมผัสวูบก็ผลาจากกันเฮงสิเกียกและซือคุยโหปลิวละลิ้วไปด้านหลัง 4-5 เสียพอละลิ้วลงสัมผัสพื้นเบื้องหน้าสายตาปรากฏดาวทองระยิบระยับเลือดลมภายในกายพลุ่งพล่านปั่นป่วนหลวงจีนไว้ผมเม้งทงอาศัยหนึ่งต้านรับสองสองแขนต้องปวดแปลบเล็กน้อยแต่ไม่ยอมหยุดยั้งพักผ่อนในลักษณะนี้มันชำเลืองแลงักกังเล้งที่ยืนหยัดอยู่หน้าพุทธรูปแวบหนึ่งสาดพุ่งตามติดเข้าหาคู่ต่อสู้ทั้งสองดุจเงาตามตัวกระหน่ำฟาดฝ่ามือซ้ำเติมใส่เสียงโครมโครมดังสองคราประสานกับเสียงคลางหนักๆเฮงซี่เกียกซือคุยโหไม่ทันปิดป้องปะทะถูกกระแทกล้มหงายลงกับพื้นปากปรากฏโลหิตฉีดพุ่งใบหน้าซีดขาวดุจกระดาษด้วยความขุ่นแค้นอัดอกกระตุ้นให้เฮงสีเกียกพลิกกายลุกขึ้นนั่งเบื้องตาที่แดงฉานด้วยสายเลือดจับจ้องมองหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่าเม้งทงท่านเสียทีที่คลุกคลีในวงนักเลงหลายสิบปีลองดูงักกังเล้งที่หน้าพุทธรูปเถอะหลวงจีนไว้ผมเม้งทงเริ่มพบว่าผิดท่าไปตามเหตุผลงักกังเล้งสมควรถาโถมเข้ามาช่วยเหลือแต่งักกังเล้งตอนนี้ยังคงยืนสงบอยู่ตำแหน่งเดิมอย่างปลอดโปร่งเฉยชามันกวาดตามมายังงักกังเล้งจริงๆกลับเห็นใบหน้างักกังเล้งประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆในสายตาหลวงจีนไว้ผมเม้งทงรอยยิ้มนี้แฝงแววเย้ยหยันสร้างความขุ่นแค้นคลั่งใจแก่มันเหลือประมาณหลวงจีนไว้ผมเม้งทงทราบว่ามันหลงกลงักกังเล้งจริงๆแต่ยามอยู่เบื้องหน้าเหล่าบริวารซึ่งปกติตวาดใช้สอยจนเคยชินจนไม่อาจยอมรับเช่นนั้นหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวเสียงเย็นชาเฮงสิเกียกท่านมีอายุขัยยืนยาวนักเฮงสิเกียกสองมือยันพื้นกล่าวอย่างยากเย็นอายุไขเราแม้ยืนยาวสืบไปไม่นานนักแต่มั่นใจว่าสามารถเห็นวาระสุดท้ายของท่านหลวงจีนไว้ผมเม้งทงค่อยๆรั้งมือขวาขึ้นกล่าวว่าท่านสามารถหรืองักกังเล้งกล่าวเสริมขึ้นไม่ผิดมันสามารถหลวงจีนไว้ผมเม้งทงพลันกลาดฟาดฝ่ามือขวาไปเบื้องหน้าพลังลมอันแกร่งกล้ารุนแรงขุมหนึ่งกระแทกกระทันใส่เฮงสิเกียกที่ไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืนดิ้นรนมันคิดหักล้างวาจาของงักกังเล้งจนฝ่ายตรงข้ามเสื่อมเสียหน้าสภาวะฝ่ามือจึงว่องไวดุจสายฟ้าสุดที่งักกังเล้งจะสอดมือช่วยเหลือได้อากับกริยาผลักฝ่ามือจากอกอุบัติขึ้นในเวลาชั่วพริบตาแต่พริบตานั้นงักกังเล้งกลับยืนบดบังขวางหน้าเฮงสีเกียกคล้ายดังความจริงยืนหยัดอยู่ที่นั้นก่อนแล้วก็ปานหลังฝ่ามือของหลวงจีนไว้ผมเม้งทงพอทะลักทลายถึงงักกังเล้งก็ตวัดมือขวาขึ้นต้านปะทะ เสียงโครมดังเบาๆหลวงจีนไว้ผมเม้งทงรู้สึกมีพลังกระแทกสะท้อนตีโต้มาแขนขวาถึงกับงอพับเข้าหากันรีบก้าวขวางมาทางขวาครึ่งเสียเป็นการกลบเกลื่อนผู้คนภายในโบสถ์คล้ายจนบัดนี้ค่อยเห็นชัดตาว่านักกังเล้งสกัดขวางหน้าเฮงสีเกียกพลันบังเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นแสดงแน่ชัดท่าร่างของงักกังเล้งสร้างความตื่นตระหนกแก่พวกมันพ้นจากการปะทะฝ่ามือเมื่อครู่หลวงจีนไว้ผมเม้งทง สำนึกซึ้งถึงความเหลื่อมล้ำต่ำสูงระหว่างมันกับงักกังเล้งปากยังกล่าวว่างักเสียวเหียบท่านมีท่าร่างว่องไวนักงักกังเล้งกล่าวอย่างเฉยชายามเสื่อมสูญเรี่ยวแรงยังสามารถทำร้ายชนชั้นหัวหน้าหน่วยสองคนหลวงจีนใหญ่ท่านสามารถรับฉายาผู้เหี้ยมทารุณได้โดยปราศจากความละอายจริงๆหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวเสียงเย็นชายกย่องชมเชยศัตรูเท่ากับถอนศักดิ์ศรีตัวเองท่านมีรู้สึกเสียเปรียบหรืองักกังเล้งกล่าวเสียงเนิบนาบหลวงจีนใหญ่พวกเราฉันใดฉันนั้นเราท่านมีส่วนผิดแผกกันมิน้อยอาตมาเห็นว่าคำว่าฉันใดฉันนั้นของท่านใช้ไม่ถูกต้องงักกังเล้งยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าผิดแผกกันที่ใด หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวเสียงเย็นชาอาตมาเข้าใจว่าท่านสมควรดูออกจึงถูกต้องงักเสี่ยวเหียบท่านหาใช่บุคคลที่ต้องพร่ำอธิบายทุกเรื่องราวไม่งักกังเล้งกวาดตามองรอบบริเวณตลบหนึ่งกล่าวว่าท่านหมายถึงทำเลสถานที่และจำนวนผู้คนของเราท่านผิดแผกกันหรืออาตมาบอกแล้วว่าท่านไม่ใช่บุคคลที่ต้องพร่ำอธิบายเรื่องราวนับว่าไม่ได้กล่าวพลาดผิดจริงๆงักงังเล้งแย้มยิ้มโดยปราศจากจิตใจหวั่นไหวกล่าวว่าพวกมันใช้การได้หรือ ทารกเตี้ยแคระห่อหุยอดสอดคำไม่ได้ก่อนที่จะทดสอบท่านออกจะบ่งระบุเร็วกว่าเหตุไปแล้ว งักงังเล้งกวาดตามายังทารกเตี้ยแคระซึ่งเรือนร่างเตี้ยเล็กกล่าวว่าท่านร่างเตี้ยเล็กแต่อายุสูงวัยไม่น้อยฉะไหนจนบัดนี้ยังแฝงกลิ่นอายของทารกใบหน้าทารกเตี้ยแคระแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานสืบเท้ามาสองก้าวกล่าวว่าผู้แซ่งักเจ้ายโสพยองหามารดาเจ้าใหญ่กันตัวเอี้ยมีได้ยึดถือท่านเป็นผู้คนงักงังเล้งจับจ้องมองมันอย่างเย็นชาเย้ยหยันว่าสหายสุนัขตอนกัดคนไม่เผยเขี้ยวสุนัขหอนเห่าไม่กัดคนท่านจะไหนกระทั่งแบบสุนัขของสุนัขพันเลอเลิศอย่างไม่มีทารกเตี้ยแคระย่อล่างลงวาดท่วงท่าไม้ถาโถมข้อหางักงังเล้งหลวงจีนไว้ผมยื่นมือปราดออกตะปบคว้าทารกเตี้ยแคระไว้กล่าวเสียงทุ้มหนักโอ้เหียมิต้องร้อนรุ่มไปทารกเตี้ยแคระสำนึกทราบว่ามันไม่ใช่คู่มืองักงังเล้งแต่ยามขุนแค้นมิอาจไม่แสดงท่วงท่าหลวงจีนไว้ผมพอจุดลังมันพอดียึดถือเป็นโอกาสถอนตัวได้เช่นหัวลอกกล่าวว่าเด็กแซ่งักคุกคามคนเกินไปจริงๆ หากไม่ใช่เห็นแก่หน้าท่านเราห่อหุยจะไม่ปล่อยปละละเว้นมันแน่นอนงักกังเล้งกล่าวอย่างเฉยชาเช่นนี้เป็นว่าข้าพเจ้ากลับต้องขอบคุณท่านที่เมตตาละเว้นชีวิต ทารกเตี้ยแคระกล่าวอย่างเป็นจริงเป็นจังผู้แซ่งักเจ้าอย่าได้ไม่รู้จักดีชั่วไปงักงังเล้งหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่าผู้แซ่ห่อท่านหากเป็นผู้คนก็อย่าได้หดหัวในกระดองเตาหากแม้นท่านรับมือข้าพเจ้าได้5กระบวนท่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำสั่งท่านทุกประการวาจาของงักงังเล้งมีเพียงสร้างความคลางแคลงแก่บริวารตำหนักโลกันแม้แต่พญายมหน้าขาวเงียบให้ก็ไม่เชื่อถือหลวงจีนไว้ผมเม้งธงคลายมือจากการยึดกุมทารกเตี้ยแคระแสดงแน่ชัดมันคิดให้ทารกเตี้ยแคระลงมือทารกเตี้ยแคระคุณแค้นจนแผดหัวร่ออย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่าผู้แสงักวาจาของเจ้ายึดถือเป็นสัจจะหรือไม่งักงังเล้งกล่าวเสียงเย็นชาข้าพเจ้าลั่นปากคลาใดมิเคยแปลเปลี่ยนกลับกลายทารกเตี้ยแคระสืบเท้าไปสองก้าวกล่าวว่าประเสริฐมากวาจาไร้สาระอย่าได้กล่าวผู้ใดลงมือก่อน จบบทที่35